สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม ทักทายทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผมมอม นะ มาม มอมจะทำอะไรมาม ครับมอมและอ่านและแอนมอม มอมแล้วก็มอม มอมมีสองมอม เอา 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 <laughs> เจอช่วงชุลมุนนะครับทุกคนเอา ตายแล้วมอม ทับกันจะกัดกันละ ห้ามกัดกัน ห้ามกัดกันมานี่นี่ เดี๋ยวโดนมอมง่ามหัว ทุกคนครับผมก็จะ รดน้ำนะครับ รดน้ำดาวเรืองนะครับทุกคน ให้ความชุ่มชื่นกับดอกไม้ อันนี้เราจะรดทั้งดาวเรืองแล้วก็แพงพวยนะครับ ผมก็จะว่าทำแปลงปลูกเพิ่มนะ จริงๆมันต้องมีดอกคุณนายตื่นสายด้วยนะครับ มันจะได้มีสีสันเนาะทุกคนเนาะ โอเคถึงอยู่ ตรงนี้ผมไม่ได้แยกเลยนะ สงสัยเราต้องปักไม้ไผ่ล้อมเอาไว้นะครับเพราะต้นมันสูงนะครับ เวลาโดนน้ำมันจะร่วงๆนะครับเนี่ย นี่คือยามเย็นนะครับทุกคนวันนี้ดีหน่อยนะครับมืดช้าหน่อยนะครับแต่เมื่อวานมืดเร็วๆนะครับวันนี้ โอเคหน่อย ถ้าเป็นเมื่อวานนะไปแล้วความมืดนี่ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตื่นเช้าครับทุกคนเพราะว่า เราจะเปลี่ยนแปลงการทำคลิปใหม่นะครับ เราตื่นสายนะครับเราก็จะมีเวลาทำคลิปน้อยเราต้องฝึกให้ตื่นเช้าครับ พอตื่นเช้ามาเราจะได้มีเวลาที่มากขึ้นนะครับ คือเราติดนิสัยตื่นสายมาจากการตาม หมอลำบ้างลิเกบ้างเพราะว่ามันเล่นดึกใช่ไหมแล้วเราก็ต้องตื่นสายนะครับ จริงๆอยู่บ้านน่ะ นะครับมันไม่ได้ไปตามงานดึกๆอะเนาะ เดี๋ยวผมค่อยๆปรับตัวนะครับ FC นะครับ แต่ก่อนตื่นมา8 โมง 9 โมงก็มีคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ต้อง 10 โมง 11 โมงหรือเที่ยงถึงจะมีคลิปนะครับ นั่นแหละครับเราต้องปรับตัวครับ ผมก็จะพยายามครับถ่ายคลิปให้เยอะๆขึ้นนะครับทุกคน ถ่ายคลิปให้เยอะๆขึ้น คือวันหนึ่ง อย่างต่ำก็ผมก็ตีเอาไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า4คลิป นะครับ5คลิปขึ้นไปถือว่าดีมากๆนะครับ จริงๆคลิปอะไรก็ได้จริงๆอะนะ แต่คราวนี้คือเราก็ต้องมีช่วงเวลาเนาะนะครับตอนนี้ผมกำลังปรับสภาพอยู่ โอเค เดี๋ยวเราลดทางเดินด้วยครับ ทางเดินมันเป็นฝุ่นครับ นี่ฮะเราก็ลดทางเดินนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกปุ๊บดินมันก็จะแห้งครับ ตรงไหนที่มันเดินบ่อยๆมันจะกลายเป็นฝุ่นเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นทางเดินนะครับมันก็เลยกลายเป็นฝุ่นนะครับ เดี๋ยวกองหญ้าพวกนี้นะครับกองดินปุ๋ยเนี่ยผมก็จะขนไปรวมไว้ทีเดียวเพราะว่า จะได้หมักให้เป็นปุ๋ยนะครับ ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำแล้วเนาะคือ2วันมานี้ที่ผม ได้มาอยู่บ้านเนี่ยคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับได้แต่ซักผ้าทำคลิปตัดต่อนะครับก็หมดวันแล้วเพราะเราตื่นสายนะครับ ตอนนี้ก็จะ ตื่นให้เช้านะครับเมื่อเช้าก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ก็ดีขึ้นนะครับ ก็เร็วกว่าชั่วโมงหนึ่งแล้ววันนี้ก็จะต้องคืนพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นอย่างน้อยก็คือ7 โมงกำลังกลางๆนะครับถ้า6 โมงก็จะดีมากนะ เดี๋ยวก็จะ ทำเวลาใหม่นะครับปรับร่างกายใหม่ ให้เรามีเวลาในช่วงเช้าเยอะนะครับจะได้มี งานที่เราทำเนี่ยได้มีเวลาเหลือๆนะครับ ตื่นสายแล้วเวลามันน้อย อันนี้เราลดหน้าดินนะครับทุกคนเพื่อให้หน้าดินอ่ะมันไม่เป็นฝุ่นนะครับ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาฝุ่นกบเลยครับ คือหน้าฝนอ่ะมันมีความชุ่มชื่นตลอดนะครับแต่หน้าแล้งอย่างเงี้ยคือฝนมันไม่ตกจริงๆนะเนี่ย มันไม่ตก ก็เหมือนกันครับ ดอกไม้หรือหญ้าก็อาจจะไม่ค่อยงาม เพราะว่าฝนมันไม่ค่อยตกแล้วนะครับ ก็จะต้องใช้น้ำประปานะครับ ในการรดน้ำนะครับ อาจจะเสียค่าน้ำประปาเยอะหน่อย รดน้ำนะครับ ดินเนี่ยหน้าดินเนี่ยคือ ช่วยในการลดฝุ่นนะครับ มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นก็คือการรดน้ำเท่านั้นครับ เราก็ค่อยๆทำไปครับ อันนี้ผมก็รดแค่จุดบริเวณนี้นะ เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวนะครับ ถ้าเกิดมันหนาวนะจะหาฟืนมาก่อไว้ให้หมานะครับ แต่มันยังไม่หนาวอะนะ ไม่รู้จะหนาวหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าปีนี้จะหนาวนะครับ แต่คราวนี้บ้านผมมันไม่มีภูเขาอะนะ แต่มันก็ยังถือว่าอยู่ในโซนภาคเหนือตอนล่าง ก็ยังพอมีอากาศที่เย็นอยู่นะครับ โซนพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่อยู่บนภูเขาอะมันจะหนาวกว่าเพื่อน อย่างเช่นเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยหนาวแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงภูเขาอะนะครับ บ้านของแมงกะพรุนหนาวแน่นอน อันนี้เรารดเพื่อปรับสภาพหน้าดินนะครับ ไม่ให้ดินมันแห้งกลายเป็นฝุ่นนะครับ ก็ไม่ได้รดบ่อยๆนะครับ ก็รดบ้าง โอเค แล้วก็ปิดน้ำนะครับ นี่ก็ชุ่มชื่นแล้วนะครับ ข้างหลังนี้แม่เขาก็กวาดใบสักกองๆไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้อง รับช่วงต่อนะครับ นะ เดี๋ยวแมงกะบี้จะ เก็บกวาดให้เป็นกองๆนะครับ เพราะว่า ใบสักมันหล่นนี่มันหล่นเยอะจริงๆนะทุกคนนะ แล้วมันก็จะรกมากๆเลยนะครับ ถ้าเรา ไม่รักษาจุดบริเวณนะครับ ตรงนี้เป็น จุดหลังบ้านที่เป็นเขตของอานะครับ ติดต่อกันนะครับ ไม่ใช่เขตผมนะ แต่ว่าเรามาอยู่เราก็ทำให้มันสะอาดได้ ใช่ไหมมอม โอ้โห จะมอมเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย นอน โอ้โห มานอนมานอน ยืดยืด จะมองมานอนนะครับ นอนตรงนี้ นอนเล่น อันนี้แม่เขาก็ ตัดฟืนถ่านเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ได้เผานะครับ รอบนี้ผมยังไม่ได้ฟันกระถินเลยนะ กระถินก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย กระถิน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ฟันนะมันก็จะไม่แตกยอด ออกมาให้เราเก็บนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยต้นแก่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระถินต้องขยัน ขยันฟันให้มันแตกนะครับ ก็คือป่าข้างๆเนี่ยคือถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมค่อยๆถางค่อยๆดายไปครับ คือทุกอย่างครับการทำความสะอาดเราต้องมีเวลาให้ นะครับ ก็ผมก็ต้องดูเนาะนะครับ ก็สลับกับการไปถ่ายคอนเทนต์บ้างนะครับอยู่บ้าน ทำงานที่บ้านบ้างนะครับ คือเราทิ้งบ้านไปเนี่ยเรา ไม่ได้ดูแลบ้านไงมันก็มีทรุดโทรมตรงนี้คือทรุดโทรมเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ทำหลังจากที่เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องขอตามอีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งนี้ที่จะไป ช่วง ปลายเดือนพฤศจิกาใช่ไหมพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวจะอยู่บ้าน ดูแลบ้านนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ของเราไปแล้วก็ คอยจัดวันเวลาที่ไปตามลิเกใหม่ นะครับ นะครับชุ่มชื่นไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคน เริ่มมืดแล้ว ดาวเรืองก็ เรียบร้อยครับ ได้น้ำชุ่มชื่นนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรมากครับดาวเรืองดูแลไม่ยากครับ ขอแค่อย่าขาดน้ำทุกอย่างอย่าขาดน้ำนะครับ เราอาจจะได้เห็นดอกจำปีนะเพราะว่าปลูกมานานแล้วยังไม่เห็น นี่คือจำปีแคะนะครับอันนี้คือหมื่นลี้ เขาบอกหอม แต่ยังไม่ทันโตเลยนะครับ ดอกไม้ที่บ้านนะครับทุกคน บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวต้นสักอ่ะผมก็ต้องทยอยตัด ยอดมันลงนะครับเพราะว่ามันบังครับมันครึ้มครับ คือตอนเนี้ย ดาวเรืองเนี่ยมันจะไม่ได้แดดเต็มที่เลยเพราะว่ามันมียอดสักบังอยู่ นะครับต้องตัดลงมาบ้างนะครับเพื่อให้ แสงอ่ะมันได้ส่องถึงนะครับ ต้นไม้เวลามันใหญ่มันคุมนะถ้าเรา ตัดแต่งกิ่งอ่ะมันก็ปรับได้นะครับช่วยได้นะครับ สังเกตตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่ติดนะครับแต่ว่าผมเปิดไฟข้างในนะฮะ นี่นะครับโซลาร์เซลล์ยังไม่ติดนะครับยังไม่ถึงเวลายังไม่มืดดี ถ้าถึงเวลาเนี่ยมันติดเองเลยนะครับอัตโนมัติ ติดมันก็พร้อมๆกันนะ ตอนนี้ยังเป็นจุดสีแดงอยู่นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะเพราะว่าไมค์มีปัญหาอยู่ ว่าจะส่งไปให้เพจเขาดูให้นะครับไมค์ รู้สึกว่ามันดังไม่ดีนะครับมันเหมือนมีอะไรไปแทรกแล้วไงไม่รู้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะรื้อหลังนี้นะ คือทั้งหลังเลย นะครับรื้อเพราะว่า ผมจะ ยุบ มาอยู่หลังนี้นะครับ แล้วก็รวมหลังนี้นะครับให้เป็นหลังเดียว นะครับผม เราไม่ได้สร้างเยอะไง ตอนนั้นเราสร้างเอาไว้ กันแดดกันฝนนะเนาะแต่ตอนนี้คือมันเริ่มผุแล้วนะครับ หญ้าคามันหาไม่ได้แล้วมันหายากครับ แล้วก็จะค่อยๆทำของเราไปติดแล้วครับทุกคนติดแล้ว นี่ ติดแล้ว สว่างแล้ว ติดหนึ่งดวง ดวงอื่นยังนะครับ ดวงนี้ติดแล้วนะครับ ดวงอื่นยัง รอเวลามันติดไม่เท่ากันนะบางทีก็เท่ากัน ก็แล้วแต่นะครับบางทีมันก็เท่ากันบางทีมันก็ไม่เท่ากัน เดี๋ยวจะรอดูว่าติดพร้อมๆกันไหม โอ้เจ้ามอมนี่สบายเลย นอนเกลือกสบายเลย นะมอม นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ นอนเกลือกสบายเลย มียันด้วย มียันด้วยมอมอ่ะ เออเอา นั่นแน่ ท่าประจำตัว ดีนะจะกินอาหารเปียกพรุ่งนี้เหลืออีกซองหนึ่งอาหารเปียกอะนะ ตอนนี้นะครับไฟล่าสุดติดหมดแล้วนะครับติดหมดแล้ว อันนี้ติดบ้านแม่ก็ติดแล้วก็อันที่ยังไม่ได้ ใส่ก็คืออันนี้ ก็ติดนะครับ โอเค นี่ เห็นไหม พลังงาน จากแสงอาทิตย์ เนี่ยอันนี้เห็นไหมความสว่างไหมครับ ระวางไว้ก็สว่าง เนี่ยเห็นไหมครับ ความสว่างของโซลาร์เซลล์นะครับ และแล้วก็ถึงเวลาค่ำมืดอีกแล้วเนี่ยวันเวลาเร็วมากเลยทุกคน นะครับผมยังทำอะไรไม่เสร็จเลยนะบางทีผมมันคิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรอยู่นะ บางครั้ง มันไม่ได้ดั่งใจเราเลยนะคือเราอยากทำอันนู้นนี้มันก็ไม่ได้ทำสักทีนะเดี๋ยวผมจะต้อง หลายๆอย่างที่จะต้องสละเวลาเพื่อทำไม่ทำมันก็ไม่ได้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ